บทที่ ห้า เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุ วิหะระติ กปิลวัตถุสมิง มหาวะเน มหตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเหเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิจะโลกธาตูหิ เทวตา เยภุยเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อถโข จตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตทะโหสิ อยังโข ภควา สักเกสุ วิหะระติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตูหิ เทวตา เยภุยเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะ มะยัมปิเยนะ ภควา เตนุปสังกะเมยามะ อุปสังกะมิตวา ภควโตสันติเก ปัจเจกทาถา ภาเสยามาติ อถโขตาเทวตา เสยถาปิ นะมา นามะภลวา ปุริโสสัมมัญชิตังวา พาหัง ปะสาเลยะ ปะสาลิตังวา พาหัง สัมมินเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตรหิตา ภควโต ปุระโต ปาตุระหังสุ อถโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวา เอกมันตัง อัฏฐังสุ เอกมันตัง ฐิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโย ปะวะนัสมิง เทวกายาสมาคตา อาคะตัมหะ อิมังธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะ อปราชิตะสังคันติ อถโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตระภิกขโว สมาทหังสุ จิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุ สารถีวะ เนเนตานิคะเหตวา อินทริยานิรักขันติ ปันธิตาติ อัถโข อปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถัง อภาสิเชตวา ขีลังเชตวา ปะลีคัง อินทขีลัง โอหัจจะมะเมชา เตจะลันติสุทาวิมลา จักขุมตา สุทันตาสุสูนาคาติ อัถโข อปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตา เสนะเตคะมิสันติอปายะภูมิง ปะหายะมนุสังเทหัง เทวกายังปริปูเรสันติติ อัถโขภควาภิกขูอามันเตสิ เยภุยเยนะภิกข ภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิเตภิกขเว อเหสุง อตีตมัทธานัง อะระหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตปะละมาเยวะ เทวตาสันนิปาติตา อะเหสุง เสยะถาปิ ไมหัง เอตระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคตมัทธานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตปะละมายะ ปะละมาเยวะ เทวตาสันนิปติตา ภวิสสันติ เสยะถาปิ ไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ กิตตยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เทสิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ ตังสุนาถะ สาธุกัง มนสิกโรถะ ภาสิสามิติ เอวัมภันเตติ โข เตภิกขูภควโต ปัจจโสสุง ภควา เอตทะโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิ ยัตถะภุมมา ตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพลัง ปะหิตัตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวะ สัลลีนา โลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสาสุทธา วิปปสันนะมะนาวิลา ภิโย ปัญจะสเต ยัตวา วะเน กาปิละวัฏฐเว ตะโต อามันตยิสัตถา สาวเกสาสะเน ละเต เทวกายา อภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะรุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุละหุญาณัง อะมะนุสสา อะมะนุสสานะทัสสนัง อัปเปเกสตมัทธขุง สหัสสังอะถะสัตตลิง สะตังเอเกสหัสสานัง อะมะนุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนันทมัทธขุง ทิสาสัพพาภูตาอะหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะ ววักขิตวานะจักขุมา ตะโตอามันตยิสัตถาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโว เยโวหังกิตติยิสสามิ คิลาหิอนุปุพพโส สัตตสหัสสาวายักขา ภุมมากาปีลัตวัฏวาวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวะนัง ชะสหัสสาเหมะวตา ยักขานานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายักขานานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตสยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง อิจเจเตโสฬสสหัสสายักขานานัตถยานานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตา ยักขานานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง ภูมิ กุมพิโลราชคหิโก วิปุลลัสสะลัสสะนิเวสนัง พิโยนัง สัตตสหัสสัง ยักขานัง ปะยิรุปาสติ ภุมโล กุมภิโล ราชะคะโหหิโก โสปาคะ สะมิติง วะนัง ปุริมัญจะทิสังราชา ธตรัฏโฐ ปะสาสติ คันธัพพานัง อาธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทะนามามะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ทักขิณัญจะทิสังราชา วิรุฬโห สัปปะสาสติ กุมภัณฑานัง อาธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทะนามามะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ปัจฉิมัญจะทิสังราชา วิรูปักโข ปะสาสติ นาคานัง อธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ ภะหะโว อินทะนามามะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง อุตรัน อุตตรัญจะทิสังราชา กุเวโร ตัพพะสาสติ ยักขานัง อธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทะนามามะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ปุริมะทิสัง ทัตตะรัฏโฐ รัฏโฐ ทักขิเณนะ วิรุฬหะโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตรังทิสัง จัตตาโร เต มหา มหาราชา สะมันตาจรุ จตุโรทิสา ทัฏฐัลลมานา อัฏฐังสุ วะเนกาปิละวัฏฐเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวัญจะนิกา สถา มายากุเกนตุ เวน เวเตนทุ วิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามะเสโถ จะ กินนุ มันทุ นิคันตุจะ ปะนาโทโอปะมัญโญจะ เทวะสูโตจะมาตะลิ จิตตะเสโนทะคันธัพโพ นะโรราชาชะโนสะโพ อาคูปัญจะสิโขเจวะ ติมพลูสุริยวัชสา เอเตจัญเยจะราชาโน คันธัพพาสหราชุภิ โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนังสมิติง วะนัง อะถาคูนาภสานาคาเวสาลา สหตัชกา กัมพะลัสสะตราอาคู ปายาคาสหญาติภิยามุ ยามุนา ทตรัฏฐาจะ อาคูนายะสัสสิโน เอราวัณโณ มหานาโค โสปาคะสมิติงวนัง ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะมัชฌะปัตตา จิตตาสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคราชานมาสิ สุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปวะ อุป อุป วะ หะยันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตา ภาตโลวาสะวเสเต อิทธิมันโตยสัสสิโน กาลกัญจกัญชามหาพิสมา อสุราธานะ เวคสา เวปาจิตติ สุจิตติจะ ปะหาราโทนะมูจีสหะ สตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกา สันไนหิตวาภลิงเสนัง ลาหุภัททมุปปาคมุง สมโยธานิภัททันเต ภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัถวีจะ เตโชวาโยตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวา โสโมยะ โสโมจะยะสสาสหะ เมตตากรุณายากิยกายิกา อาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทะสะทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรคิตา นักขัตตานิปุรคิตวา อาคูมันทวลาหกา วสูนังวาสโวเศโถ สักโกปาคะปุรินทโท ทะเสเต ทัสทากายา สัพพินานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อะถาคูสหภูเทวา ชลมัคขิสิขาลิวะ อลิฏฐกา จะโลชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธัมมาจะ อัจจุตาจะ อเนชกา สุเลยะรุจิราอาคู อาคูวาสวะเนสิโน ทะเสเต ทัสทากายา สัพพนานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมทามหาสมานามานุสามานุสุตตมา ขิทธาปทูสิกาอาคู อาคูมโนปทูสิกา อะถาคูหะระโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปาละคามหาปาละคา อาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสทากายา สัพพนานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากะลุมหา อรุณา อาคูเวคณสาสหะ โอตาทะ ไคหา ปาโมกขา อาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตา หารัคชามิสกายะ มิสกาจะยสัสสิโน นาทยังอาคาปชุนใน ปชุนโน โยทิสาอภิวัสติ เทเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามา กัตถกาจะยะ สัสสิโน สัมพิตกา ลามเสฏฐา โชตินามาจะอาลสวา นิมานะละติโนอาคู อะถาคูปรนิมมิตา สะเลเตสัทธากายา สัพเพนานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัตเถเตเทวนิกายา สัพเพนานัตตะวัณณิโน นามัณวะเยนะอาคัญฉุง เยจัญเย สะทิสาสหะ ปะวุฏฐะชาติมักขีลัง โอฆะติณณะมะนาสวัง ทักเขโมคะตะรังนาคัง จันทังวะ อะสิตาติตัง สุพรหมาปะระมัตโตจะ ปุตตาอิทธิมโตสหะ สันนังกุมาโรติสโสจะ โสปาคะสมิติงวนัง สหัสสพรหมา โลกานัง มหาพลับ มหา ลับมา พิติ พิติฏฐติ อุปปันโนชุติมันโต ภิสมากโย ยะสัสสิโส เทเส ทะเสถะ อิสสราอาคูปัจเจกวะส วัตติโน เตสัญจะมัชโช มัชฌโตอาคา หาลิโตปะริวิปะริวาลิโต เตจะสัพเพ อภิกันเตสินเทเทเว สัพพมะเก มาระเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหตะพันธะ ถะ ลาเคนะ พันธมัต ถุโว สมันตาปริวาเลถะ มาโวมุจจจิ มุ มาโวมุญจิตถะโกจินัง อิติตัตถะมหาเสโน กันหะเสนัง อเปสยิ ปานินา ตะละมาหัจจะ สะลังกัตวานะเพลวัง ยะถาปาวุสโกเมโค ถะนะยันโตสวิชชุโก ตะทาโสปัจจุ ปัจจุทาวัตติ สังกุโธอัสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะ ววักขิตวานะจักขุมา ตะโตอามันตยิสัตถา เทวะเกสาสเนละเต มาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตะราเหติ วีตะราเคหิ ปะกามุงเนสังโลมัมปิอิญชะยุง สัพเพวิชิตะสังฆามา ภยาตีตายะสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ ภาวกาเตชะเนสุตาติ